มาแล้ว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 
รถมันปะ ก็มีเสียงอีก
บอบอ
ก็แตก
มึงเจอกูตี้โอ้ว่าแต่ซับเป็นแตกซับเป็นแตกแล้ววะแล้วมาจูบปากผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยหงายทวนหนึ่งมือเนี่ย ว้า เอาเอาแตกเสือกูแตกเสือกู เกินไปว่าเซิร์ฟเนี่ยมันกองแก่งคนเนี่ยตาปุ๊ มันหมอสำหรับเนี่ยตาแบบเซิร์ฟเนี่ย หมอสำหรับคนหมอต่อสีแตก
หลังคาเลย เปิดโอ้โห
เหลือตัวไหนบัดนี้
เหลือตัวนี้หลังคาหลังคา
Enemies ahead!
โอ้ เอ็ม สิบหกคือกันปะ
ผมไปซุบนะ
เขาทำนั่นเหรอเขาอากาศ ทำส่งมั้งอ่ะ
ข้าลงมาไม่เสียงข้าลงมาทับหัวข่อย
หลังคาซุป
มึงของอะไรอ่ะข้าสู้ เขาหมวกได้ปะข่อยบ่มีหมวก
เอาที่เราเนี่ยเอา
ง่ายพูดเสิร์ฟนี่มันหมอสำหรับเด็กน้อยแฮนเล่นอ่ะ
เอาเนี่ยหมวกเอา
บ่ดอก
อ๋อ ตามถึงจัดง่ายทำไหนก็แตกก็เริ่มได้ก็ได้
มักตายเราก็ยิงหลายอยู่ ยิงอยู่
ถ้าเล่นเซิร์ฟนี่นะยิ่งยับเลยนะยิงแบบหูดับตับใหม่ยิ่งจะ
เราหกเจ็ดคิวพุ่นน่ะเรายิงน่ะ
อ้าวไอ้หนูมึงจุดแฟ่เหรอมึงจุดแฟ่เหรอมันจะมาไหนมันจะมาไหนมากมากมาก ช็อกเกอร์เบิร์กช็อกเกอร์เบิร์ก
นี่อยู่อยู่หลังไอ้รอบเนี่ยเมื่อกี้ มาเปลี่ยนมุมแล้วใส่ความ เจ็บเจ็บอยู่นี่อยู่นี่ แล้ว
อะไรล่ะไอ้หนูมึง ใต้เลยใต้เลยใต้เลย
เอาเกินมีผู้เดียวอ่ะโอ้
โอ้ผู้เดียวเอาจักรยานมาจุดไอ้แฟ่วะบ่ธรรมดาวะโกโก้ลุยต่อโกโก้
ฮะ เจ็บมากเจ็บมากเหลือตัวไม่ ถืออีกถืออีก
ไปบ่รอดแล้วชีวิตเนาๆ นอกหนึ่ง
ที่ปุ่นนะ
เจ็บหนึ่งโอ้มันจะมาเอาเฮาว่ะ
ลูกยิง ว่าเป็นอย่างว่านั่น
สองตัวในสโมมันคานออกไปเบิด
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียว ผมมาอยู่ในถ้ำมาระวังนะ มาแล้ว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  ร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดห้า
เบิดมันปะก็จะมีเสียงอีก
บอบอ
เอ้ยขึ้นหลายแต่ปะสู
เอ้ยไม่กับโพกคนว่าห้าขวบกับโพกผู้ใดวะน่ะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้ยังจวดว่าห้าขวบ ติดซ่องเฟียดผมเอาไปห้าขวบมันกินปัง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 เยอะ ไอ้ท้วนหนึ่งห้าขวบโอ้โหดเกินห้าปอบ โอ้ว่าแต่ซับเป็นแตกซับเป็นแตกแล้ววะ
เอ้ยอยู่นี่ราคานี่ ราคา
ว้าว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 
สามหลังเลย
ต้องเอาแล้ววะจังหวะเนี่ยมึงต้องเจอแล้ววะ อ่ะแตกหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
หลังไหนหลังไหน
น็อกหนึ่งน็อก
สกายอยู่ได้ปะ เฮ้ยขอท่าน
ขวามา
ขอมือขอมือ โอ้บ่มีระเบิดระเบิดที่พอเชียง
พอได้พอได้
นี่มุงกระแพงเลย
ขวาอยู่นี่อยู่นี่อยู่มุมเลย
มุงเลย
ขวาแตกขวาแตก
สวย
เอาระเบิดบักเดี๋ยววะ
ขวาแตกเฮ้ย
แล้วก็แล้วขอกลับไปพอเชียง
ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่
ขอกลับมาซุบนะ
โอ้ยหลังมาหลังมา
โอเค
หลังมาระวังหลังเด้อระวังหลังเด้อหลังมาเด้อ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไอ้ทุนเข้าบ้านก่อนหลังมาหลังมาทิศหาทิศหา
อ่าเห็นแล้ว
แม่งเอ
โอ้โห
พอเชียงฝากประเทศ
้ย
กลับมาก่อนกันยังวะ
เดี๋ยวผมปั๊มยาอยู่
ไอ้ทุ่มปั๊มยากันเออเราปาสโมกชุบผม
ถอยบ่ได้ก็ถอยบ่ได้แล้วมันสองตัว
ปาสโมกชุบผมบ่ที่หลังกับมาวะแม่มึงเอ้ยบักใดดึกระเบิดใส่ผมบ่
ซุบกันอยู่มันซุบกันอยู่เหลือแค่สองตัวนั่นแหละมันซุบกันอยู่
บักใดดึกระเบิดใส่ผมบ่
เป็นยาก
อืม
อืม
ไปใส่ขวาไอ้ทุน
แตกปะ
มึงเจอกูตี้
ยังหันหน้าบางนี่บ่
ไอ้ทุนใจเย็นไอ้ทุนใจเย็นแล้วมาจูบปากผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยหงายทวนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไง
เจ็บว่ะผมบอกสำหรับเจ็บว่ะมึงอะ
มาปะ มาปะ
ถึงมันอยู่บ้านถึง
เออเออ เอาโคตรแม่มึงเอ้ยแล้วมึงก็บอกขาม ไอ้ทุนมามี่เอาทุนกูยังเสืออยู่
ขอสโมกอยู่
เปิดประตูเลยเปิดประตูเข้าไปชุบ
โอ้โหประตูฝั่งนี้
เอาอยู่บันไดเอาเอามานี่มานี่ไปไหนมานี่
ปิดประตูไว้
เอ้ยอหย่างวะ เจ้าเลียนออกไปเลยรอมัน ไอ้ทุนไปเล่นบ้านเนี่ยได้ก็ได้ไม่จะตายยัดประตูเนี่ยเราโคตรแม่มันนี่ เออเอา
อยู่หลังอยู่หลังคาปะอยู่หลังคา โอ้โห
มันบุรุ
นั่นหลังคาปะ
ระวังเอาเจ้าบ่เห็นตีโดนดิ
มันยังหัวโผล่อยู่วะ โอ้เป็นหัวโผล่
แตกหนึ่ง
ก็เล่นเลยมันน่าจะมาปะ
มาที่ล่ะมาที่ล่ะสันดานเจ้าบัดโพผีปอบมีคันมาโอ้ผมก็บอกว่าอยู่หันเสียงก็ได้ยินอยู่นอนลงที่ล่ะ
เห็นเห็นอยู่นึกว่าหัวปะโพ
โอ้โหไม่รู้เรียงอีดีทุ่นกู บ้าบอกเขาละครั้งโอ้ระเบิดให้พระเจ้าในหวังผลได้เอาเรื่องอีหลีบ้าเนาะเรียนมาเจอสเต็ปบาซิลแล้วเพิ่งกินในสิว่านอนใจเฮาเลยเห็นนะทำทรงอ่ะ <laughs> บ่เป็นนะไอ้ทุนที่บ่เป็นก็มันอีก
โอ้เห็นแล้วนึกว่าหัวปะโพโอ้โห
ไปนั่งปั๊มยานะเขาก็เห็นตัวว่าเป็นอีหลีว่ะ เอาค่าฟ้าที่มันยิงอยู่คาวแห้งมากก็ได้เนี่ยเนี่ยยิงมาแต่เนี่ย
มันยิงบ่ได้มันยิงบ่ได้มันบ่กล้ายิง
เอาคือรู้
มันยันสวน
เอาเขามันใจมาแต่ใด หาควันรอกัน
อยู่ในบ้านตีเดียวบ่เลยบ่วะ
แต่สิเมียนอยู่บ่อยู่ในบ้านนะอยู่ข้างกกไม้นี่บ่โอ้โหวงแม่งไปต่อไอ้ซาดวงอยู่นอกบ้านหน่อยนึงว่ะนอนไว้นอนไว้นอนไว้หอดกระเป๋าหอดกระเป๋าหอดกระเป๋า อ้าวแม่งถอดมาได้เต็มอีกห้าขวด
มันก็ถึงบ่ได้อ่ะ
เต็ม
อ๋อหน้าตามันเป็นยังไงวะ
โอ้ไม่นิ่งกิบเลยว่ะไอ้ทุกผมว่าเขาต้องชิดกำแพงบ่วะบ่ได้ดอกสู้กำแพงบ่ได้เห็นมันเห็น
เป็นใหม่บ่
บ้านะมันอยู่ได้บ่มันอยู่ได้แต่กลางหน้าหนามันอยู่ได้ข้างหน้าน่ะ
โม่หมด
ไอ้คานไป
มันต้องมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> มีวงแดกวะวงแดกวะ เฮ้ยยังไปแบบปะขอมือวะ ขอมือนอก เดี๋ยวแต่ในวง
ขอน็อกเลยเดี๋ยวอยู่ข้างในกระเพง
เออ ไปไปแล้วมึงโดน
สองตัวผมต้นอย่างนี้นี่นะ
อย่าอย่าทุนอย่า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 ให้มันอย่ามันให้มันสู้ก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 ันเจ้าอย่าจะให้มันสู้กันกันยังวะ โอ้ยทุบรู้เรื่องเว้ย ปล่อยปล่อยมันสู้กันปล่อยสู้กัน ว้า ปล่อยสู้กันสู้กันสู้สู้ปล่อยสู้ปล่อยสู้กันปล่อยสู้กัน เอามึงสุบมีสุบสุบกันปล่อยสุบปล่อยสุบปล่อยสุบเออปล่อยสุบ เอออย่ามาอย่ามามึงสุบดิมึงสุบดิมึงสุบดิสุบดิ สุบกันสุบสุบเออสุบสุบเออสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุบกันแล้วสุบกันแล้ว เฮ้ยมึงซุบดิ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 มึงซุบดิซุบกันซุบกันเออสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมซุบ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  เออดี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 สวยเยี่ยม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  เออเยี่ยมไปเยี่ยมไป What เออเอาแตกเสือกู ไอ้ทวนมา ไอ้ทวนมาไอ้ทวนมาเอ้ยมันนอกนอกวงไอ้ทวนมันนอกนอกวงมันนอกวงชุบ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 เอ้ยระวังระวังมันยิงมันมันโดดมาแล้ว ว้า
เออ มันซ้ำกองเลยว่ะเอ้ย เฮ็ดบาปไปมันซ้ำกองเลยว่ะ
เอ้ยมันซ้ำกองผู้ใด เอาเขาได้ไกลป่ะนี่
ก็ได้อยู่ตัว
โอ้อย่างวะเนี่ยห้าจิ๋หายเลยวะ เล็ดเบ็ดบ่วะ
ไปแล้วไปแล้ว
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง